คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราวของสถานีตำรวจต้องคำสาปจากปากของตาและยายสองท่านนี้
พอคุณยายรู้ว่าน้องชายโกงท่านเป็นคนถือศีลนะครับก็ใช้วิธีแบบโบราณนะครับก็เลยนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็มาเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งนะครับสาปแช่งเลยนะครับว่าถ้าใครได้ที่ดินผืนนี้ไปขอให้ชิบหายล่มจม
คือสาบเลย
ในนี้ถ้าเกิดใครที่นั่งอยู่ ถ้ามีอาการอะไรให้บอกด้วยนะครับ เพราะคุณยายอยู่ที่นี่
และไม่น่าเชื่อว่าขณะที่ถ่ายทำรายการผู้ชมรายการท่านหนึ่งเกิดอาการผีเข้า ล่าท้าผีเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจนยานทิพย์เจอผีจัดหนักกระตุกเสื้อหลอกหลอน
เดี๋ยวนะครับเจนแป๊บ
เมื่อกี้พี่กระตกเสื้อหนูเหรอ ใช่ปะ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามาแบบนี้หนูก็กลัวเหมือนกันนะยาย เออยายเอ๋ยาย โอ้โหเดี๋ยวนะคะ เกิดมาเห็นผีมันก็ไม่ดีนะเนี่ย ยายอย่าคาน โอ้ยายเอ้ยหัวยายเลยอ่ะ แกเดินแกคานแบบเข่าอะค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นท่าคานอะ มืออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผงกหัวมาหาเราอะค่ะช่องเนี้ยเลย
ถ้าหิวก็มากิน
มาแล้วค่ะ
อยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆครับ